กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ วันพีชเวอร์ชั่นดูไม่รู้ว่าใหม่ล่าสุดหรือยังไงนะฮะเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะไม่กี่ชั่วโมงนี้เองนะฮะก็ไม่รู้ว่าผมเคยเล่นหรือเปล่าผมเล่นหลายเวอร์ชันมากนะฮะก็ชื่อว่า Haki นะ Legend นะฮะไม่ต้องพูดถึงนะเป็นเกมลิขสิทธิ์ไม่แท้แน่นอนนะฮะใครที่เป็นสาวกวันพีชก็จะรู้อยู่แล้วว่าลิขสิทธิ์มันแพงเนาะ ก็เป็นเกมที่ น่าจะเป็นหนึ่งลิขสิทธิ์เหมือนเดิมนั่นแหละท่านแต่ว่ามันมาใหม่ล่าสุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมต้องขอลองเล่นก่อนว่าผมไม่ได้ลองเล่นก่อนเลยเนาะนะครับผมก่อนอื่นจะไปเล่นเกมนะฮะ ฝากร้านเติมเกมนะอย่าง OverTopup ของเราด้วยนะร้านเราเป็นร้านเติมเกมถูกปลอดภัยนะไร้กังวลนะไม่ว่าจะเป็นเกมNihon Cross World นะฮะนี่ ใครที่ต้องการเติมเกม Nihon Cross World นะฮะ ถูกมากๆเลยนะฮะ3,780 เหลือ 1,960 นะสำหรับใครจะเติมแล้วขุดบิตคอยน์นะผมบอกได้เลยว่าแพ็คของเรานี่ ผมไป survey มารู้สึกจะถูกกว่าเขาเลยนะ <laughs> โดยเฉพาะเมียโฟนะหรือไม่ก็ Generation X ไม่ก็Valorant นะถูกมากนะ ก็อันนี้ก็เป็นเกมที่ยอดฮิตเนาะตอนนี้ติด อันดับหนึ่งบนแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนะเกมนี้ก็สายที่มีเวลาเล่นนะก็จะเล่นได้แหละแต่ผมไม่มีเวลานะเยอะเกมนี้ต้องใช้เวลาเยอะมากในการเล่นเนาะ ก็อีกเกมนึงก็ลืมนะ นี่ครับผม ถังซางเรานั่นเองเนี่ย ต้องเติมรายเดือน ราย Battle Pass นะรายวันก็บอกมาจากช่องผมก็จากขั้นต่ำ150ก็จะเหลือ90 บาทนะฮะประมาณนั้นแล้วก็แพ็คไม่ว่าจะเป็นแพ็คเพชรต่างๆนานาตามนี้เลยครับแคปรูปหน้าจอแล้วก็ไปบอกพี่เขาได้ว่าต้องการเติมแพ็คนี้ครับก็วงเล็บไปเลยว่าต้องแพ็คไหนบ้างนะฮะก็สะดวกปลอดภัยทักไปที่เพจเราได้เลยครับสำหรับ OverTopup นะยักษ์ใหญ่ใจดีของเรานั่นเองนะฮะ ไป เล่นเกมกันต่อนะฮะ สร้างตัวละครนะฮะ ผมว่าผมไม่เคยเล่นนะว่าเวอร์ชันนี้เพิ่งเข้ามานะฮะ แล้วมีอยู่เซิร์ฟเดียวตอนนี้นะตอนนี้ ตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟเดียวนะฮะ เนี่ยมาถึงก็ summon ตัวละครเลยครับผม มันต้องอย่างนี้วันพีชหายไปนานมากนะฮะหายไปนานมาก เวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ทั้งชื่อทั้งอะไรก็ใหม่หมดเลยนะ ผมก็ไม่เคยเล่นเวอร์ชันนี้เลยนะ เนี่ย ลื่นปื๊ดเลยครับ เดี๋ยวรอดูก่อน มีอะไรบ้างนะฮะโอ้โหชิบหาย อะไรตึมไปหมดเลยครับจุดแดงๆนะฮะ วิ่งไป เอ้ย นี่เคยเล่นนะ แต่เราดูก่อนนะฮะ โอ้โคตรเท่เลยครับ เฮ้ย หรือว่าเราเคยเล่นวะที่เป็นภาษาเวียดนามมันเนี่ย แต่นี่เป็นเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟ global หรือเปล่าเนี่ย ใช่วะ เนี่ยต้อง ระลึกชาติก่อนนะมันหลายเวอร์ชั่นมากนะฮะ ใช่ไหม ใช่ไหมวะ ที่เราเล่นเซิร์ฟเวียดนามกันนะเป็นภาษาเวียดนามอ่ะเออ ใช่ป่าวะ แต่มันเหมือนเราไม่เคยเล่นเนาะ แล้ว ต้องลองก่อนนะ <laughs> ต้องลองก่อน ผมเล่นหลายเวอร์ชันมากนะผมชอบมากวันพีซเนี่ย เนี่ยดูภาพดูอะไรมัน รู้สึกเราไม่เคยเล่นนะเนี่ย ไม่ใช่แล้วไม่เคยเล่น เดี๋ยวผมรอดูด่าน10ก่อนนะ อ๋อต้องกด combo ด้วยไอชิบหายบีดเว็บโซนี่ว่า เออ บีดเว็บโซชัดๆเลย ภาษาอังกฤษอย่างผมมันสบายนะฮะ เฮ้ย ต้องคอยกดตรงนี้เหรอ กดตรงข้างล่างรูปภาพไม่ได้ว่ะ แหมอุ้ยภาพสวยมาก สุดยอดหนังแขก ไปเยี่ยงไปเยี่ยงไปเยี่ยงโอ้โหไปเยี่ยง ใช่ไหม ผมกด combo ยังไม่เป็นเลยเนี่ยปกติเหมือนบีบเอสโซจะกดข้างล่างได้นะ ไม่เคยเล่นนะ เคยเปล่าวะ เดี๋ยวมันให้ adventure นะฮะเดี๋ยวลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ ภาพสวยชิบหาย ไป อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ เซิร์ฟเวอร์ใหม่เลยนะผมโหลด APK มาแล้วก็เว็บไซต์ใหม่ใหม่เลยนะ แล้วถ้าเติม gift code ก็เดี๋ยวโค้ดอยู่ข้างล่างนะเติม gift code ก็เป็นเว็บไซต์นะไปเติมในเว็บไซต์ ที่ว่าผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับลิงก์ดาวน์โหลดเกมแล้วก็เว็บไซต์ผมโหลด APK pure มานะ แล้วตอนนี้มีแค่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งเซิร์ฟเวอร์เดียวเลยนะครับผม เกมมันซ้ำหลายเกมมาก เนี่ยกดตรงข้างล่างนี้ไม่ได้นะต้องกดตรงเป้าเนี่ยปึ๊ก ปึ๊กนี่เห็นไหม ถึงจะ perfect ปึ๊กปึ๊ก เดี๋ยวรอ auto มันเปิดก็ค่อย ว่ากันนะ ไอ้เหี้ยภาพโคตรดีฮะ น่าเล่นมากเนาะ สุดยอดหนังแขก One Piece ตุบตุบ โบถึง โชว์เขาให้นะฮะ ถ้าเกมไอ้คิมสันตันก็นี่แหละครับ One Piece เนี่ย โหลดมาเล่นได้เลยนะใครเห็นคลิปเนี่ยโหลดมาเล่นพร้อมผมนี่แหละนะ เนี่ยมันกดตรงนี้ไม่ได้นะ หลุดขึ้นหลุดลงก็ไม่ได้มันให้กดตรงเป้าหมายอย่างเดียวเลย แล้วผมไม่ใช้ BlueStacks เนี่ยลำบาก ไอ้เหี้ยชอปเปอร์แม่งตลกชิบหายเลย แต่ภาพสวยนะฮะภาพสวย นี่ลูดขึ้นได้แล้วมันสอนแล้วนี่ไง ยางยืดตุช ปวูด โดนไปสิครับ นี่ฮะ เต็มเต็มรูดต่อ อ้าวตายแล้วนะ โอเค ภาพสวยมาก แจ่มสุดๆไปเลยนะฮะ ให้รับของปุ๊บเอ้ยได้โซโลมา100เศษ นี่ฮะครับตรงนี้แบบปุ๊บนี่ฮะ เท่ไหม แม่งโคตรเท่นะครับผม แล้วก็จัด line up นะครับผม นี่ไงบรึบเขาให้นะฮะพลังก็เพิ่มขึ้นแล้วให้ไปต่อสู้ต่อนะฮะ โอ้แม่งสอนจังเลยไม่ยอมให้หยุดพักว่ะ เฮ้ยอย่าบอกว่าด่านโอ้โหยาวขนาดนี้เลยอ๋อนี่ด่าน2แล้ว chapter 2แล้วนะ ไม่รู้จะแจกอะไรหรือเปล่านะฮะ อ่ะ auto ได้แล้วโอ้สบายนะนี่ คูณ3ยังไม่เปิดนะ ไอชิบหายแล้วภาษาอังกฤษด้วยนะ แจ่มดีเนาะ ยา ภาพแม่งโคตรสวยอะ มีดาวด้วยนะฮะ ดาวเลเวลเนาะ เอาให้พี่กดตรงไหนไอ้น้อง สอนต่อนะฮะ ยังไม่จบอีก ย่า เดี๋ยวนะผมอยากจะรู้ว่ามันจะแจกอะไรนะ เจอกันนามินะ ตบนามิฟันหักนะ ตอนนี้ยังมีเซิร์ฟเวอร์หนึ่งอยู่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนกันดี ถ้าพรุ่งนี้เปิดเซิร์ฟเวอร์2เราเล่นเซิร์ฟเวอร์2ไหมล่ะ หรือว่าใครจะลองเซิร์ฟเวอร์หนึ่งลองชิมลางก่อนก็ได้แต่ผมไม่ติดอยู่แล้วนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ไหนก็ได้หมดอะผมอะ แต่ตอนนี้มันมีแค่เซิร์ฟเวอร์เดียวอยู่ตอนนี้นะ ว้า สอนยังไม่จบนะฮะยังมีต่อนี่ฮะก็รับของตามที่เขาสอนไปนะฮะ แจกสื่อแจกอะไรไปแล้วก็ เลิกสอนหรือยังจะรับของเนี่ย ยังอีกครับผมให้ไปเปิดกระชาอีกนะฮะอย่าบอกนะว่าเปิด10 ใบนะผมเอาไม่ใช่ เอาให้เราเอาตัวนี้มาอัพ EVO เอาเศษตัวละครมา EVO ได้นะฮะ ภาพสวยเกินนะฮะ online quest โอ้โหตอบคำถามด้วย วิเซอร์ โอ้โหจะตอบยังไงนะฮะ ตอบผิดก็ได้ของครับไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็น เหมือน combo ให้เล่นเหรอ สอน combo ได้ด้วยนะ อันนี้ก็รับได้ ไม่ได้ อย่าบอกนะเกมนี้มีกิวต้องเสียตังค์นะชิบหาย อย่าบอกนะต้องเติมตังค์เข้ากิวนะอย่าบอก นี่ได้ยูซบมาแล้วนะเอ้ยแจกยูซบระดับ S มาเลยครับผม อีเวนต์มีอะไรฮะเดี๋ยวเช็คดูก่อนนะฮะ อันนี้ฟรีไหม ไม่มีไม่ฟรี มีเติมครั้งแรกด้วยว่ะ login รับของไปนะฮะอันนี้6 วันได้7 วันได้อะไรอ๋อ มีกุญแจให้ มีได้เพชร6 วันเติมเงิน จุดหมายมีอะไรครับผม confirm คืออะไรวะ อย่าบอกให้เลือก3ตัวนี้นะ อ้าว confirm ไม่ได้ อ๋อต้องเลือกก่อน ไม่เห็นจะมีอะไรฮะ มี login นะครับผม กดรับไป Daily Quest เอ้ย Recharge เหรอ ยังไม่มีอะไรฮะ มีไหมฉลองโทเบอร์ใหม่เนี่ย โอ้ เดี๋ยวให้น้องๆใน stream ช่วยดูแล้วกันนะนี้ Quest แจกเพชรน้อยจังวะ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวนะ Summon Trainer Trophy คืออะไร Line up Summon ได้ไหม ฟรีอันนี้ Diamond Summon อันนี้คือน่าจะอันนี้แหละ โอ้โห 2,280 เห็นแล้วตกใจไว้กรี๊ดเลยนะฮะ อันนี้มีโอ้โหมีเยอะจัง เปิดของกาก่อนฮะโอเค เฮ้ย เอ้าผมเปิดทีละ10 ใบนะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย แปลกเว้ย โคนิจิวะนะฮะดาบแทงตูดนะใช่ไหม อันนี้เปิดด้วยเงินฮะ นี่เปิดด้วยเงินนะฮะไม่มีอะไร อันนี้เปิดได้โอ้โหแพงเกินเราเก็บก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน ไป ลองดู line up จัดทีมก่อนนะฮะ โอ้ up ได้เยอะเลย up โซโลนะฮะให้จากขอบขาวเป็นขอบเขียว ก็ตามนี้นะฮะก็ของตรงไหน น่าจะนี่ฮะกวาดล้างได้นะฮะผม ตามแบบฉบับเกมพวกนี้แหละนะฮะ เนี่ย เซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุดเลยนะผม มีอยู่เซิร์ฟเดียวตอนนี้ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราเอาโซโลไปลุย มันบอก not เอ้ายังไม่ได้อีกเหรอ ชิปหายว่าได้แล้ว ขาด item หนึ่งไปนะฮะผมแล้วก็นี่ ก็จัดไปสิครับ ยูซบระดับ S นะครับผม เอามาได้นะฮะแต่ว่ายังลงไม่ได้ตอนนี้ เอามาแทนน้องนามิคนสวยคนนี้ก็ได้นะฮะ เอามันออกไงวะ ปัญหา <laughs> เอามันออกไงอะ ตายแล้ว ผมจะเอาน้องคนนี้ ออกนะฮะไม่รู้ออกยังไงนะผม ไม่รู้จะจัดทีมหรือเปล่าวะ Repeat อ๋อ ต้อง repeat ครับผม แล้วก็เอาตรงนี้มา dispatch นะฮะ แค่นี้เอง <laughs> โธ่ไป ลุย จัดไปนะฮะ โซโลไก่นี่อีกรอบหนึ่งนะฮะ โชว์ช้าโชว์ช้านะฮะ โอ้โห ภาพสวยวะ เล่นแล้วมันฟินเนี่ยเหมือนอยู่ในการ์ตูนเลยตอนนี้นะฮะผม โอ้ยโอเคมากนะฮะ เอาละเดี๋ยวจบด่านนี้นะฮะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะฝากร้าน OverTopup ของเราด้วยนะฮะเติมเงินสะดวกเติมเงินสบายนะฮะปลอดภัยไร้กังวลนะไม่มีการ refund แน่นอนไม่ว่าจะเป็นแพ็คเกมต่างๆนะดังๆมีเยอะแยะมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็น Valorant Ragnarok X Generation X Nihon Cross World ตอนนี้ถังซานนะฮะ อีกเกมเยอะแยะมากมายนะฮะก็ทักไปที่เพจได้ถ้าอยากเติมเกมอะไรนะผมเนาะ นี่ก็ฝากช่อง mtogame ด้วยนะฮะ เราก็ไม่ได้มีเกมดีๆมาแนะนำนานแล้วอันนี้ก็คือโอ้โหเวอร์ชันนี้ก็สุดตีนเลยนะครับผมเนาะ สุดยอดนะผมอยู่เซิร์ฟหนึ่งนะเล่นได้เลยครับเซิร์ฟหนึ่งไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนเซิร์ฟนะฮะ โคตรดีนะครับผม ภาพสวยมากนะฮะเลือกเอานะฮะ ว่าจะเอาตัวผู้ชายหรือตัวผู้หญิงตอนแรกเนาะ นี่ฮะภาพนี้เลย มันเดินได้ไหมเนี่ย อ๋อเดินได้ครับผมเนี่ยวิ่งเอา วิ่งไปนู่นไปนี่ได้หมดนะฮะ ในซองจดหมายไม่แจกเลยเลยนะ เมียตอบคำถามนะฮะ ผมไม่รู้ยังไงนะภาษาไม่ใช่ภาษาไทยด้วยนะฮะ ยังไงก็ ฝากไปด้วยวันพีชเวอร์ชันนี้เดี๋ยวเจอกันใน stream นะฮะสวัสดีครับผม